อ้าวสวัสดีครับ JOJO Thailand นะครับ วันนี้ไปตกปลามานะครับผม วันนี้มีวิดีโอมาฝากทุกๆคนเร็วขึ้น เพราะว่าผมเลิกเร็วนะครับ ผมไปตกแค่เก้าโมงสิบโมงก็กลับแล้วครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาตัดคลิปใน GoPro ด้วยนะครับ ไม่ต้องโหลดมาลงคอมครับ มีพี่ชายถ่ายไว้ให้ครับ อันนี้เราก็ดูครับเป็นเทโพนะครับ เห็นตีหางแล้วครับ เราสังเกตว่าน้ำแรงมากๆครับ น้ำแรงนี้เอาตัวยากนะครับ เพราะว่าแค่มันทิ้งตัวลงน้ำมันก็พัดออกสายเบรกออกไปแล้วนะครับ นี่ครับเทโพครับ ใช้ความพยายามอยู่พักใหญ่ครับ นี่ตัดออกไปเยอะนะครับ ตัวนี้เยอะนานมากๆนะครับ ใครที่ตกเทโพเป็นประจำจะรู้นะครับ มันพยายามจะสะบัดให้หลุดตลอดครับ ค่อนข้างจะหลุดง่ายนะครับ ถ้าเข้าไม่เต็มมุมปากอย่างนี้นะครับ ถึงจะเข้ามุมปากแล้วก็ผมก็ยังไม่ไว้ใจนะครับ กลัวที่จะหลุด ต้องเล่นอ่อนๆไว้ครับ รอให้ปลาหมดแรงแล้วค่อยช้อนนะครับ แต่น้ำแรงอย่างนี้หมดยากน่าดูครับ อ่า เริ่มเริ่มมาแล้วครับ ช้อนครั้งแรกนะครับ มาดูกันครับว่าจะได้ไหมครับ คันที่ใช้ก็เป็น StreamWORK The Southern Ping River เจ็ดศูนย์สี่ Power Medium นะครับ เวท แปดถึงสิบหก ปอนด์ก็พอสู้ไหวนะครับ คันนี้กำลังดีครับ เจิกเหยื่อดีครับ ใช้สาย พี อี หนึ่ง เท่านั้นนะครับ เหยื่อจะได้ตกจมเร็วๆนะครับ มาครับ เข้ามาใกล้เรือแล้วครับ ต้องลุ้นกันทีเดียวนะครับ ตัวนี้กลัวหลุดมากๆครับ น้ำแรงอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวช้อนไปนะครับ สวิงขั้นไซส์นี้ก็พอช้อนพอดีตัว แต่เรือเอียงครับกำลังจะยกขึ้นแล้วครับ แต่เรือมันยวบตามลงไปนะครับ เลยออกไปอีกก๊อกหนึ่งครับ ไม่เป็นไรครับ เบ็ดยังติดแน่นอยู่นะครับ นี่เอาขึ้นมาจนได้ครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตัดมาตอนที่ช้อนขึ้นมาได้เลยครับ กัดกระดี่ยี่สิบกรัมนะครับ ตัวนี้ เป็นปลาเทโพแม่น้ำปิงครับ
โดนแล้วครับ
ไซส์สวยทีเดียวนะครับ ได้ตัวนี้ก็
นี่มาอยู่ที่ฝายท่อทองแดงแล้วนะครับ
กลับสิครับ รออะไรครับ อากาศร้อนนะครับ
นี่
นี่ครับ
เทโพครับ
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปชั่งให้ดูครับว่ากี่กิโลครับ
โดนแต่เช้า
เดินทางกลับนะครับ พี่ต้องก็มีอาการเมาเรือนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่ากันครับ เจอน้ำเรียบๆไปก็ดีขึ้นครับ
ปิงครับ
นี่ครับ กลับมาถึงบ้านแล้วครับ
ไซส์สวยครับตัวนี้
ไซส์สวยทีเดียวครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูน้ำหนักกันนะครับ ตาชั่งครับ สี่จุดเก้า กิโลนะครับ ใช้ได้นะครับ ลาไปด้วยภาพนี้ สวัสดีครับ